สิบสอง นิสัยที่คนเข้มแข็งทางใจไม่ทำ ความเข้มแข็งทางใจไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเสียงดัง ใครที่เอาชนะคนอื่นได้ แต่วัดกันที่ใครเอาชนะตัวเองได้มากกว่า สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การสู้กับโลกภายนอก แต่คือการสู้กับความอ่อนแอในหัวใจของเรา สวัสดีค่ะ ดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ และนี่ก็คือ สิบสอง บทเรียนที่คุณต้องรู้ ข้อที่หนึ่ง ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ความล้มเหลวนั้น แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตราประทับตลอดชีวิต มันเป็นเพียงข้อสอบที่ชีวิตส่งมาให้เราเท่านั้น แต่หลายคนพอเจอความผิดพลาดแค่นิดเดียว ก็รู้สึกท้อใจ เหมือนกับโดนตัดสินไปแล้วว่าฉันคงไม่เหมาะ แล้วก็หยุดเดิน ทั้งๆที่เส้นทางจริงๆ ยังอีกยาวไกล ส่วนคนที่เข้มแข็งทางใจ เขามองต่างออกไป เขารู้ว่าทุกครั้งที่พลาด คือบทเรียน ไม่ใช่จุดจบ ล้มก็เหมือนสะดุดก้อนหิน ถ้าเกิดว่าหยุดอยู่ตรงนั้น หินก้อนเดียวก็สามารถปิดเส้นทางได้ทั้งชีวิต แต่ถ้าลุกขึ้น ปัดฝุ่น และก็ก้าวต่อ ก้อนหินก้อนนั้นก็จะกลายเป็นเพียงรอยเท้าที่บอกว่า ฉันผ่านตรงนี้มาได้แล้ว จิตใจที่แข็งแกร่งไม่ได้เกิดจากการไม่เคยแพ้ แต่เกิดจากการไม่ยอมปล่อยให้ความพ่ายแพ้มาหยุดชีวิต เขาเชื่อว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบนั้นก็ยังมีโอกาส วันนี้อาจจะยังไม่สำเร็จ แต่ถ้าไม่หยุดพยายาม วันพรุ่งนี้ก็ย่อมมีโอกาสใหม่เสมอนั่นเอง เพราะฉะนั้น ความพ่ายแพ้ไม่ใช่เงื่อนไขสุดท้ายของชีวิต คนที่เข้มแข็งทางใจก็รู้จักใช้ให้เป็นครู และก็รู้จักก้าวข้ามมันไป นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่เขาสามารถไปได้ไกลกว่าคนทั่วไป ข้อสอง ไม่ทำผิดซ้ำๆ ความผิดพลาดนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ ไม่มีใครรอดพ้นได้ แต่สิ่งที่แบ่งแยกระหว่างคนอ่อนแอกับคนที่เข้มแข็งทางใจก็คือ คุณได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนั้นบ้าง หลายคนเจ็บแล้ว แต่ก็ยังกลับไปเดินอยู่บนเส้นทางเดิมซ้ำไปซ้ำมา เหมือนกับเดินเข้าไปในกองไฟ ทั้งๆที่รู้ว่ามันร้อน เหมือนกับการเอามีดเล่มเดิมมากรีดแผลตัวเองซ้ำๆ ทั้งที่บาดแผลเก่าก็ยังไม่หายสนิท นั่นก็เพราะว่าเขาไม่ได้มีวินัยพอที่จะหยุด วินัยคือเกราะที่คอยเตือนว่า พลาดได้ แต่ห้ามพลาดซ้ำ คนที่เข้มแข็งทางใจ เขาจะไม่ปล่อยให้แผลที่เคยได้มานั้นไร้ค่า ทุกบาดแผลจะต้องสอนอะไรบางอย่าง เขาจะหยุด ตั้งสติและก็ทบทวนว่า เพราะอะไรฉันถึงพลาด และจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกได้อย่างไร เขาเชื่อว่าความเจ็บปวดครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ใช้ให้มันเป็นครู มันก็จะกลายเป็นโซ่ตรวนมาล่ามชีวิตให้อยู่ที่เดิม แต่ถ้าใช้ความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียน มันก็จะกลายเป็นเส้นทางสู่การเติบโต คนเข้มแข็งทางจิตใจเขาจึงเดินไปข้างหน้า โดยที่ไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เขาอาจจะสะดุดอีกครั้ง แต่จะไม่สะดุดด้วยก้อนหินก้อนเดิม จำไว้นะคะว่าชีวิตนั้นไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการความก้าวหน้า และความก้าวหน้าก็จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เราเลิกทำผิดซ้ำ เพราะว่าทุกครั้งที่เราไม่เดินซ้ำผิดทาง เราก็กำลังเดินเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกวัน ข้อสาม ไม่กลัวการอยู่คนเดียว หลายคนกลัวความเงียบ เหมือนกับกลัวความว่างเปล่า พอไม่มีเสียงใคร พอไม่มีใครมาคุยด้วย ใจก็กลับรู้สึกร้อนรนว้าวุ่น เหมือนกับหลงป่าแล้วหาทางออกไม่เจอ ทั้งที่จริงๆแล้วความเงียบนี่แหละ คือสนามฝึกใจที่ดีที่สุด คนที่เข้มแข็งทางใจ เขาไม่หนีการอยู่ลำพัง เพราะเขารู้ว่าในความเงียบนั้น มีเสียงจริงๆที่ดังที่สุด ก็คือเสียงของตัวเอง เมื่อไม่มีเสียงรบกวนจากโลกภายนอก เขาก็จะได้ยินชัดว่า แท้ที่จริงแล้วหัวใจเขาต้องการอะไร เรากำลังกลัวอะไร เรากำลังโกหกตัวเองเรื่องไหน และอะไรคือสิ่งที่เราควรทำต่อไป การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่ความอ้างว้าง แต่คือโอกาสที่จะได้คุยกับใจตัวเอง มันคือการซ่อมแซมพลังที่สูญเสียไปจากโลกวุ่นวาย เหมือนกับนักรบที่กลับมารับดาบในยามสงัด พอกลับออกไปเผชิญศึกอีกครั้ง ดาบก็ย่อมคมกว่าเดิม แต่ตรงกันข้ามนะคะ คนที่กลัวความเงียบ มักจะใช้เสียงรอบตัวกลบเกลื่อนความกลัวในใจ เปิดเพลงดังๆคุยกับใครก็ได้ ตราบใดที่ไม่ต้องอยู่กับตัวเอง แต่ก็หนีความจริงไม่พ้นหรอกค่ะ ไม่ว่าใครก็ตาม เพราะว่าถึงที่สุดแล้วยังไงเราทุกคนก็ต้องอยู่กับใจตัวเองให้ได้ จำไว้นะคะว่าคนที่เข้มแข็งทางใจ ไม่ใช่คนที่มีเพื่อนล้อมรอบตลอดเวลา แต่คือคนที่อยู่คนเดียวแล้วไม่ทุกข์ ใช้ความเงียบสร้างสมาธิ ใช้ความว่างเปล่าเป็นพลัง เพราะว่าเมื่อคุณควบคุมใจตัวเองได้ ต่อให้โลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด ใจของเราก็ยังสงบและก็มั่นคง ข้อสี่ ไม่อิจฉาความสำเร็จของคนอื่น ความอิจฉามันก็เหมือนกับไฟที่เผาใจ ยิ่งเห็นคนอื่นสำเร็จ ไฟนั้นก็ยิ่งลุกโชนขึ้นมา แต่กลับไม่เคยเผาคนอื่นเลยค่ะ มันเผาเราเองทั้งนั้น ใจที่อิจฉาจึงเต็มไปด้วยความทุกข์ เหมือนกับเดินถือก้อนถ่านไฟสีแดงมาแนบอก ร้อนแค่ไหนก็ยังฝืนกอดไว้ คนที่เข้มแข็งทางใจ เขาไม่ยอมตกเป็นทาสของไฟอิจฉา เวลาที่เห็นคนอื่นร่ำรวย เห็นคนอื่นเติบโต เขาไม่เกลียด เขาไม่ซุบซิบนินทา ไม่หาข้ออ้างมาลดค่าคนอื่น แต่เขาจะเงียบ แล้วถามตัวเองว่า ถ้าเขาทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ ความสำเร็จของคนอื่นจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ยาพิษที่กัดกร่อนหัวใจ เพราะแท้ที่จริงแล้วนะคะ ความสำเร็จไม่เคยมีแค่หนึ่งเดียว โลกกว้างพอที่จะให้ทุกคนสามารถก้าวขึ้นมาพร้อมกันได้ เหมือนกับท้องฟ้าจะมีดวงดาวนับล้านดวงก็ได้ โดยที่ไม่เคยมีดาวดวงไหนต้องดับเพราะว่าอีกดวงส่องสว่างกว่า คนที่ใจอ่อนแอ เห็นใครโตขึ้นหน่อยก็ขุ่นเคือง คอยนั่งจับผิด แต่ยิ่งจับผิดเท่าไหร่ ชีวิตของตัวเองก็ยิ่งหยุดนิ่ง แต่คนที่ใจเข้มแข็ง เขาจะใช้พลังตรงนั้นเป็นเชื้อเพลิง เห็นคนอื่นก้าวหน้า เขาก็ยิ่งอยากจะขยันมากยิ่งขึ้น เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เขาก็ยิ่งอยากสร้างโอกาสใหม่ให้กับตัวเอง จำไว้นะคะว่า อย่าเสียเวลาอิจฉาความสำเร็จของใครเลยค่ะ เพราะความสำเร็จของเขาไม่เคยทำให้เราเล็กลง ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ก็ต้องลุกขึ้นมาสร้างด้วยมือของตัวเอง นั่นแหละค่ะ คือหนทางของคนเข้มแข็งทางใจ ที่ใช้แรงบันดาลใจแทนความอิจฉา แล้วก็เดินหน้าไปสู่จุดหมายด้วยพลังของตัวเอง ข้อ ห้า ไม่เอาแต่รับ แต่รู้จักให้กลับด้วย หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการให้คือการสูญเสีย คิดว่าถ้าแบ่งปัน สิ่งที่เหลืออยู่กับเราก็จะน้อยลง แต่แท้ที่จริงแล้วคนที่จิตใจเข้มแข็งเขารู้ดีว่า การให้ไม่ได้ทำให้เราจนลง แต่กลับตรงกันข้าม มันทำให้ใจเราอิ่ม แล้วก็ทำให้ชีวิตของเรามั่งคั่งขึ้น การให้ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง แต่คือการมอบสิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้กับคนอื่น อาจจะเป็นกำลังใจ คำพูดดีๆ เวลาที่เราฟังใครสักคนด้วยความจริงใจ หรือแม้แต่การยื่นมือเข้ามาช่วย ในยามที่เขาล้มลง สิ่งเล็กๆเหล่านี้ล่ะค่ะ มันสะสมคุณค่ามากกว่าที่เราคิด คนอ่อนแอมักจะกลัวว่า ถ้าให้แล้วเราจะไม่เหลือ แต่คนที่เข้มแข็งทางใจ กลับรู้ว่าการให้นั้นคือการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ สร้างความไว้วางใจ และก็สร้างชื่อเสียงที่เงินนั้นซื้อไม่ได้ คนที่รู้จักให้ ยิ่งให้ไปมากเท่าไหร่ เขากลับยิ่งได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมา ลองคิดดูนะคะ เวลาที่เราให้แสงเทียนจากเล่มหนึ่งไปยังอีกเล่ม แสงของเราไม่ได้ดับลง แต่กลับทำให้แสงสว่างมีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ คือพลังของการแบ่งปัน และที่สำคัญที่สุด การให้คือการยืนยันกับตัวเองว่า ฉันไม่ได้อยู่เพื่อเอาเปรียบโลก แต่ฉันอยู่เพื่อสร้างสิ่งที่ดีให้กับโลก นี่แหละค่ะที่ทำให้คนที่ใจเข้มแข็งสามารถยืนหยัดได้ ท่ามกลางทุกความเปลี่ยนแปลง เพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอย่างเดียว แต่เขาใช้ชีวิตเพื่อคุณค่าที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น ข้อ หก ไม่หวังผลความสำเร็จแบบทางลัด หลายคนอยากจะได้ความสำเร็จเร็วๆ อยากจะรวยไว อยากจะก้าวข้ามขั้นตอน แต่ความจริงแล้วความสำเร็จที่แท้จริง ไม่มีทางลัดค่ะ มีแต่ทางตรงที่ต้องก้าวไปทีละก้าว คนที่จิตใจอ่อนแอ มักจะถูกล่อลวงด้วยคำสัญญาที่หวานหู อย่างเช่นว่า ลงทุนวันนี้รวยพรุ่งนี้ กินยานี้แล้วผอมในสามวัน หรือว่าทำแบบนี้แล้วชีวิตจะเปลี่ยนได้ในทันที แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมาก็คือ ความผิดหวัง และก็เสียเวลามากกว่าเดิม ในทางกลับกัน คนที่เข้มแข็งทางใจเขารู้ดีว่าทุกสิ่งนั้นจะต้องใช้เวลา เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ต่อให้รดน้ำมากแค่ไหน ต้นไม้ก็ไม่ออกผลในวันพรุ่งนี้ แต่จะต้องปล่อยให้เวลาเป็นคนทำงาน ต้องให้รากอย่างลึก ให้ดินซึมซับน้ำ และก็กิ่งก้านค่อยๆแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าความสำเร็จที่ไม่ยั่งยืน ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเร็วที่สุด แต่คือสิ่งที่สร้างขึ้นอย่างมั่นคงที่สุด เขาไม่รีบร้อน แต่เขาสม่ำเสมอ ไม่หวังปาฏิหาริย์ แต่เขาเชื่อในแรงพยายาม ไม่ท้อเมื่อเห็นคนอื่นไปได้ไกลกว่า แต่มั่นใจว่าถ้าหากเดินต่อไปเรื่อยๆ วันหนึ่งก็จะถึงเส้นชัย จำไว้นะคะว่าความสำเร็จที่ได้มาง่าย มักจะหายไปง่าย แต่ความสำเร็จที่มาด้วยความอดทน จะฝังรากอยู่กับเราไปตลอดชีวิต คนที่เข้มแข็งทางใจ รู้จักรอคอย รู้จักทน และก็รู้จักก้าวไปอย่างมั่นคง เพราะเขาเชื่อว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้อยู่ที่เร็วที่สุด แต่อยู่ที่ยืนหยัดได้ยาวที่สุดนั่นเอง ข้อ เจ็ด ไม่เผลอไปสงสารตัวเอง เวลาชีวิตเจอกับความทุกข์ เจอเรื่องหนักๆ หลายคนมักจะถามตัวเองว่า ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน คำถามนั้นฟังดูเหมือนกับเรียกร้องความสนใจ แต่แท้ที่จริงแล้วมันคือหลุมพรางที่ทำให้จิตใจมนุษย์นั้นจมอยู่กับความทุกข์นานเกินไป คนเข้มแข็งทางใจ เขาจะไม่เอาเวลามานั่งโอดครวญ ไม่รอให้ใครมาสงสาร เขารู้ว่าการมัวแต่จมอยู่กับความเวทนา มีแต่จะทำให้ใจอ่อนแรงลงทุกวัน เหมือนกับคนที่ตกน้ำที่มัวแต่ร้องไห้ แทนที่จะว่ายเข้าฝั่ง แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ให้ถามว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง เพราะว่าทุกความทุกข์นั้นคือครูที่เข้มงวด ทุกบาดแผลคือบทเรียนที่มีคุณค่า และตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ตราบนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาใหม่ จำไว้นะคะว่าการสงสารตัวเองไม่เคยช่วยให้ชีวิตดีขึ้น มีแต่จะกักขังเราไว้กับความเจ็บปวด แต่ความซาบซึ้งใจต่างหากที่จะเปลี่ยนบาดแผลให้เป็นพลัง เปลี่ยนเรื่องร้ายให้เป็นบทเรียน และก็เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นแรงผลักดันสู่วันใหม่ ข้อ แปด ไม่ยกพลังของตัวเองให้ใคร หลายครั้งที่เราเสียใจไม่ใช่เพราะว่าเหตุการณ์เลวร้าย แต่เพราะว่าคำพูดของคนอื่น บางคำเหมือนกับลูกศรพุ่งเข้ามาแทงใจ ทำให้วันทั้งวันของเราพังลง เพียงเพราะว่าเสียงใครบางคนที่อาจจะไม่ได้สำคัญกับชีวิตเราเลยด้วยซ้ำ คนที่ใจอ่อนแอ มักจะปล่อยให้อารมณ์ของตัวเองนั้นตกอยู่ในเงื้อมือของผู้อื่น ถูกชมก็ลอย ถูกด่าก็ร่วง เหมือนกับเรือที่ไม่มีหางเสือ โดนคลื่นซัดไปทางไหนก็ไปทางนั้น แต่คนที่เขาเข้มแข็งทางใจ เขาไม่ยอมยกพลังของตัวเองให้ใครง่ายๆ เขาเข้าใจว่าคำพูดเป็นของคนอื่น แต่ความรู้สึกเป็นของเรา ใครจะพูดอะไรนั่นคือสิทธิ์ของเขา แต่เราจะเลือกเชื่อหรือว่าปล่อยมันคือสิทธิ์ของเราเช่นกัน หัวใจยังเป็นของเราไม่ใช่ของใครที่จะมาควบคุมได้ และก็จำไว้นะคะว่า อย่ามอบกุญแจห้องหัวใจให้ใครถือ เพราะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาได้ง่ายๆ สุดท้ายเราก็จะไม่มีที่ปลอดภัยเหลือเลย คนที่เข้มแข็งทางใจ คือคนที่เลือกเองว่าจะรู้สึกอย่างไร จะเก็บอะไรไว้ และก็จะปล่อยอะไรไป พลังของชีวิตจึงจะอยู่ในมือของเขาเสมอนั่นเอง ข้อ เก้า ไม่ปิดกั้นการเปลี่ยนแปลง โลกใบนี้ไม่เคยหยุดหมุน สายลมเปลี่ยน ทะเลเปลี่ยน ฤดูกาลเปลี่ยน ทุกสิ่งไม่มีวันหยุดนิ่ง แต่แปลกนะคะที่บางคนกลับเลือกที่จะยืนอยู่ที่เดิม ไม่ยอมก้าวไปไหน ไม่ยอมเปลี่ยน เหมือนกับต้นไม้ที่ดื้อด้าน ไม่ยอมโอนเอ็นไปตามลม สุดท้ายก็หักโค่นลงเอง คนที่เข้มแข็งทางใจเขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่มาทดสอบว่าเราจะเติบโตได้แค่ไหน เขาไม่กลัวความไม่แน่นอน เพราะเขาเข้าใจดีว่า ความแน่นอนที่สุดของชีวิตก็คือความไม่แน่นอนนั่นเอง เวลางานเปลี่ยน เขาไม่พร่ำบ่น แต่เรียนรู้ทักษะใหม่ เวลาชีวิตเปลี่ยน เขาไม่จมอยู่กับอดีต แต่ปรับตัวเพื่อก้าวต่อ เวลาสิ่งที่เคยมั่นใจหายไป เขาไม่ฟูมฟาย แต่หันมาสร้างสิ่งใหม่แทน เหมือนกับสายน้ำที่ไม่เคยหยุดไหล น้ำที่นิ่งเกินไปย่อมเน่าเสีย แต่สายน้ำที่เคลื่อนไหวกลับใสและก็เต็มไปด้วยชีวิต และถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เราก็จะนิ่งจนเน่าอยู่กับที่ แต่ถ้าเราโอบรับ เราก็จะใสขึ้น เข้มแข็งขึ้น และก็ไปไกลได้กว่าเดิม จำไว้นะคะว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือการหยุดอยู่กับที่ คนที่เข้มแข็งทางใจไม่ใช่คนที่ยึดติดกับความสบายเดิมๆ แต่คือคนที่พร้อมจะก้าวออกจากมัน เพื่อที่จะค้นพบพลังใหม่ในทุกการเปลี่ยนแปลง ข้อ สิบ ไม่เสียเวลากับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ บนโลกนี้มีสิ่งที่อยู่เหนืออำนาจของเรามากมาย ไม่ว่าจะเป็นฝนตก เราก็ห้ามไม่ได้ พายุที่โหมกระหน่ำ เราก็หยุดมันไม่ได้ คนบางคนจะพูดอะไรจะทำอะไร เราไปสั่งก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือ เลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร คนที่ใจอ่อนแอก็มักจะเสียเวลาไปกับการบ่นฟูมฟาย โกรธเกลียด หรือว่าจมอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เหมือนกับคนที่ยืนตะโกนด่าฝนให้หยุดตก แต่ฝนก็ยังตกอยู่ดี สิ่งที่เสียไปจริงๆ จึงไม่ใช่แค่เวลา แต่คือพลังชีวิตที่ถูกใช้ไปอย่างสูญเปล่า ในทางตรงกันข้าม คนที่เข้มแข็งทางใจ เขารู้จักเลือกสนามรบของตัวเอง เขาไม่เปลืองแรงไปสู้กับสิ่งที่แพ้ตั้งแต่เริ่ม แต่เขาจะเก็บแรงไว้เพื่อจัดการกับสิ่งที่แก้ได้จริงๆ อย่างเช่นถ้าฝนตกก็กางร่ม ลมแรงก็หาที่กำบัง เมื่อปัญหามาก็หาทางแก้ ไม่ใช่มัวแต่โทษโชคชะตา นี่แหละค่ะ คือปัญญาของคนที่แกร่ง เขารู้ว่าเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และก็ไม่ยอมปล่อยให้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มาขโมยเวลาและก็ความสุขไปจากชีวิต จำไว้นะคะว่าเราควบคุมฟ้าควบคุมฝนไม่ได้ แต่เราควบคุมใจของเราได้ จงอย่าเสียพลังไปกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ จงใช้พลังกับสิ่งที่สร้างอนาคตได้จริง คนที่เข้มแข็งทางใจ จึงไม่ใช่คนที่ควบคุมโลกได้ แต่คือคนที่ควบคุมตัวเองได้ ท่ามกลางโลกที่ควบคุมไม่ได้เลย ข้อ สิบเอ็ด ไม่เอาใจทุกคน บนโลกนี้นะคะ ไม่มีใครทำให้ทุกคนพอใจได้ ต่อให้คุณจะดีแค่ไหน ก็จะมีคนที่ไม่ชอบอยู่ดี ต่อให้คุณจริงใจเพียงใด ก็จะมีคนที่มองในแง่ร้ายอยู่เสมอ นี่คือความจริงที่คนเข้มแข็งทางใจ เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เสียเวลาวิ่งตามใจคนทั้งโลก ไม่พยายามทำให้ทุกเสียงรอบตัวพอใจ เพราะรู้ว่าถ้าเกิดพยายามทำให้ทุกคนรัก สุดท้ายก็จะไม่มีใครเห็นค่า และที่สำคัญที่สุด คุณเองก็จะไม่เหลือตัวตน คนที่ใจอ่อนแอมักจะยอมเสียพลังไปกับการทำให้ทุกคนชอบ ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ไม่ให้ใครตำหนิ ยอมฝืนใจเพื่อที่ให้ใครสักคนพอใจ แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมาก็คือความเหนื่อย ความว่างเปล่า และคำถามที่ดังขึ้นในใจว่า แล้วฉันอยู่เพื่อใครกันแน่ คนที่เข้มแข็งทางใจ เลือกที่จะใช้พลังกับคนที่คู่ควร เขารู้ว่าใครคือคนที่ควรใส่ใจ และใครคือคนที่ควรปล่อยผ่าน เขาไม่กลัวที่จะถูกเกลียด เพราะเขารู้นะคะว่าความจริงใจที่แท้จริง ย่อมไม่ใช่การตามใจ แต่คือการเป็นตัวของตัวเองอย่างมั่นคง จำไว้นะคะว่าอย่าพยายามทำให้ทุกคนชอบ เพราะมันไม่มีทางสำเร็จ จงเลือกใส่ใจเฉพาะสิ่งที่มีค่า เลือกให้ความสำคัญกับคนที่มีความหมาย และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมใส่ใจหัวใจของตัวเอง นี่แหละค่ะ คือหนทางของคนที่เข้มแข็งทางใจ ที่ไม่หวั่นไหวเพียงเพราะว่าใครบางคนไม่ชอบ ข้อ สิบสอง ไม่กลัวความเสี่ยงที่คุ้มค่า ชีวิตไม่มีวันเติบโต ถ้าเกิดว่าเรายังยืนอยู่ที่เดิม กลัวที่จะก้าว กลัวที่จะพลาด กลัวว่าจะล้ม คนที่มัวแต่ห่วงความปลอดภัยสุดท้ายก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่ยืนอยู่ขอบฝั่ง มองดูคนอื่นข้ามไปสู่เกาะแห่งโอกาส แต่ตัวเองไม่เคยได้ก้าวออกจากที่เดิม คนที่เข้มแข็งทางใจ เขาไม่ใช่คนที่บ้าบิ่นที่กล้าเสี่ยงทุกอย่างโดยไม่คิด แต่เขาคือคนที่รู้จักชั่งน้ำหนัก และก็เลือกเสี่ยงเฉพาะสิ่งที่คุ้มค่า เขาศึกษา วางแผนและก็คำนวณผลลัพธ์ ก่อนที่จะก้าวไปเสี่ยงในสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะเขารู้ว่าความเสี่ยงที่ผ่านการไตร่ตรองแล้ว ไม่ใช่การทิ้งตัวลงเหว แต่คือการเดินบนสะพานที่แม้ว่าจะแคบ แต่ก็พาเราไปถึงอีกฝั่งได้จริง ในทางกลับกัน คนที่ไม่กล้าเสี่ยงเลย มักจะอยู่กับความมั่นคงจอมปลอม ปลอดภัยก็จริง แต่ไม่เคยได้อะไรเพิ่ม งานเดิมๆ เงินเท่าเดิม ความฝันที่ยังไกลออกไปทุกวัน สุดท้ายชีวิตก็ไม่ต่างจากน้ำที่ขังอยู่ในบ่อเล็กๆ ที่ใสก็จริง แต่ไม่มีทางไหลไปได้ไกล จำไว้นะคะว่าความเสี่ยงนั้นคือบททดสอบของความกล้า ถ้าเกิดว่าไม่กล้าเสี่ยง เราก็ไม่มีวันเจอโอกาสใหม่ แต่ถ้าเลือกที่จะเสี่ยงอย่างฉลาด มันก็จะกลายเป็นการก้าวกระโดดที่พาชีวิตของเราไปสู่จุดที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน สุดท้ายนะคะ อยากจะบอกว่าคนที่เข้มแข็งทางใจ ไม่ได้แกร่งเพราะว่าไม่เคยล้ม แต่แกร่งเพราะว่าล้มแล้วลุก ลุกแล้วก็เดิน เดินแล้วก็ไปต่อ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ